สำหรับท่านใดนะคะที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกนะคะแล้วก็ช่วงแขนเนี่ยยังไม่มีแรงยกนะคะ วันนี้เนี่ยกิ๊กมีท่าออกกำลังง่ายๆมาฝากกันนะคะสำหรับออกกำลังช่วงกล้ามเนื้อหัวไหล่ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องนั่งที่เก้าอี้นะคะแล้วก็หันหน้าเข้าหาโต๊ะแบบนี้เลย แล้วก็อุปกรณ์อีกอันนึงนะคะ หาได้ง่ายๆเลยก็คือเป็นผ้าขนหนูผืนเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้เพียงแค่หนึ่งผืนเท่านั้น จากนั้นเนี่ยเราก็เอามือข้างที่แข็งแรงประสานกับมือข้างที่อ่อนแรงแบบนี้ไว้ แล้วก็วางเอาไว้บนผ้า จากนั้นนะคะเราค่อยๆเหยียดข้อศอกให้ตรงนะคะ เราจะไม่ทำการล็อกข้อศอกแบบนี้นะ แค่เหยียดให้ตรง จากนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีนะคะ เหมือนเวลาเราจะเอื้อมไปหยิบสิ่งของที่เราวางไว้ข้างหน้า เวลาเราเคลื่อนไปเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธียกไหล่ขึ้นเกร็งหัวไหล่แล้วใช้มือข้างที่แข็งแรงเนี่ยดึงข้างที่อ่อนแรงไปแบบนี้นะคะ เราจะไม่ทำแบบนี้นะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นหัวไหล่ข้างที่อ่อนแรงเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยที่เข้าสู่ระยะกล้ามเนื้อหดเกร็งแล้วเนี่ยถ้าทำแบบเมื่อสักครู่เนี่ยยิ่งทำอาจจะยิ่งเกร็งใช้เป็นการเอื้อมจะดีกว่าเนาะเราจะใช้ค่อยๆวิธีเอื้อมตัวไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ เราจะไปแบบนี้นะคะ อาจจะห้าหรือสิบทีก็ได้ ถ้าเกิดท่านใดทำแล้วไม่เจ็บหัวไหล่ เราจะไปในทิศทางข้างหน้า แล้วก็จะมาในทิศทางข้างที่อ่อนแรงนะคะ แล้วก็จะสลับกลับไปยังข้างที่มีแรงแบบนี้นะคะอ่าเราจะทำแบบนี้นะคะ สิบถึงสิบห้า ครั้งนับเป็นหนึ่งเซตอย่างน้อยวันละสามเซตก็ได้นะคะ ถ้าท่านใดทำแล้วไม่ปวดไหล่ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคระบบประสาทโรคอัมพาตครึ่งซีกนะคะโรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคพาร์กินสันหรือว่าจะมีคำถามเกี่ยวกับโรคระบบกระดูกกล้ามเนื้อข้อต่อเส้นเอ็นต่างๆ ก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่เพจ Facebook ของศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดหรือว่าจะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ ไลน์ Official ของคลินิกแล้วก็ตอนนี้นะคะคลินิกของเรามีช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ก็สามารถติดตามสาระดีๆของทางคลินิก หรือว่าจะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ comment เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ